เสาหันไปตามเสียง เห็นมะเส็งยืนตัวเปียกมะลอกมะแลกอยู่ ในมือมีถุงพลาสติกสองถุง ถุงหนึ่งเป็นถุงก๋วยเตี๋ยว อีกถุงหนึ่งเป็นโค้กเครื่องดื่ม ผมมาหาพี่ตั้งหลายวันแล้วครับ แต่พี่ไม่อยู่ พี่ไปไหนมาครับ เหรอ เข้ามาข้างในก่อนสิ พี่ครับ ผมซื้อมาฝาก แต่โค้กของผมนะครับ ผมชอบมาก เสาให้มะเส็งอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะลงมือทานก๋วยเตี๋ยว เขาแปลกใจมากที่มะเส็งดูท่าทางมีความสุขเป็นพิเศษ เขาหยิบโน่นหยิบนี่ที่วางไว้ในห้องขึ้นมาดู เบื่อจากดูของก็เปิดเพลงฟัง ถ้าเพลงไหนที่ชอบเขาก็ร้องตามเบาๆ วันนี้ที่บอกว่าทำงานทำงานอะไรเหรอ ทำที่ศาลเจ้า วันอาทิตย์จะมีการเข้าทรง ผมก็ช่วยเขาจัดโน่นจัดนี่ ก็ได้ตังค์ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากพี่ไง อ้าว แล้วมาหาพี่บอกพ่อกับแม่หรือยัง มะเส็งไม่ตอบ เขาทำตาเลิ่กลั่กแล้วก็ล้มตัวลงนอน สีหน้าเริ่มเปลี่ยนไป บ่งบอกว่าเขามีความเครียด ปากก็บ่นว่าปวดหัว พ่อกับแม่ผมตายแล้วพี่ ช่วยกดตรงขมับให้หน่อยสิ ปั่นหูให้ด้วยนะครับ เสาช่วยบีบขมับให้มะเส็งและนวดเบาๆ เขาเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง และเริ่มมีความคิดว่าเด็กคนนี้ต้องขาดความอบอุ่นจากที่บ้าน และอาจจะเหงา ต้องการหาเพื่อนคุย เพื่อลืมเรื่องราวอะไรบางอย่าง เส็งนอนหลับตาพริ้มอย่างมีความสุข ขณะที่เสาใช้สำลีปั่นหูทำความสะอาดให้ มะเส็งฝนหยุดตกแล้วกลับบ้านได้แล้ว ไม่ครับพี่ ผมขอนอนที่นี่นะครับ ผมไม่มีบ้าน บ้านผมมืดน่ากลัว อ้าว แล้วบ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้ล่ะ เขาให้ผมอยู่ดูแลให้ สักวันหนึ่งเขาก็จะเอาคืน บางทีลูกชายของเขาก็มาขโมยปลาผมไปด้วย สรุปคืนนั้นเสาจำเป็นต้องอนุญาตให้มะเส็งพักด้วยเป็นคืนที่สอง เพราะไม่รู้จะทำอย่างไร อาจจะเป็นความสงสาร บวกกับความไม่เข้าใจว่าเด็กคนนี้เป็นอย่างไร และทำไมเขาไม่ใจแข็งพอที่ปฏิเสธได้ เสาตื่นแต่เช้าออกไปทำงานกับจิ๊ก เพราะทำงานที่เดียวกัน โดยมีมะเส็งเดินตามออกมาที่ปากซอย และแยกกันที่นั่น บวกกับไม่เข้าใจว่าเด็ก